ไอลอไอลอไอลอ
ไอลอก็แหมพอแพ้ปุ๊บเนี่ย
มาปั๊บ
ต้อง เปิดผลนับคะแนนภายในวันสองวันนี้นะไม่ต้องรอห้าวันหรอกรีบๆหน่อยนะเพจไอลอนะครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าก็ยกระเบียบกกต
อืม
เรื่องอาการเลือกตั้งสส บอกว่าให้กกให้กกตประจำเขตรวมผลการนับคะแนนทุกหน่วยเลือกตั้งจากรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งที่ได้มาจากแต่ละหน่วยหรือที่เรียกว่าเอกสารสสห้าทับสิบแปด อ่าก็คือบอกว่าให้ ถ่ายรูปนะให้ทุกจังหวัดมีข้อมูลเป็นภาพถ่ายเอกสารสรุปผลคะแนนจากทุกหน่วยเผยแพร่ต่อสาธารณะในรูปแบบของ Google Drive และ
อืม
ก่อนการเลือกตั้งปี หกเก้า กกตก็แก้ไขระเบียบข้อ สองหนึ่งสี่ เปลี่ยนจากที่กำหนดเวลาให้ต้องเผยแพร่เอกสารดังกล่าวเนี่ยภายใน ห้า วัน เป็นต้องเผยแพร่โดยเร็วโดยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องภายในกี่วัน
อืม
เขาบอกว่าหากบรรยากาศบ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ประชาชนสงสัยต่อผลการนับคะแนนและการรวมคะแนนสำนักงานกกตแต่ละจังหวัดควรจะต้องเผยแพร่เอกสารเหล่านี้โดยเร็วที่สุดไม่จำเป็นต้องรอ ห้า วัน หากรวบรวมเอกสารมาพร้อมแล้วภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังการเลือกตั้งก็ควรนำขึ้นเผยแพร่ได้เลยนะ
อืมอืม
คือประเด็นคือ กกตเขาก็จะอธิบายว่า เอาเขาก็อยากให้มันเร็วแหละแต่ว่าหลักการของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะสุจริตเที่ยงธรรมไม่ใช่สุจริตรวดเร็วนะคือถ้าเอาเร็วแล้วพอมาช่วยๆก็ด่าเขาอีกนะกกต
อืม อืม
เนี่ยเพราะมันมีหลายๆเขตที่มันมีปัญหาไอ้พวกฉีกบัตรหรือเจ้าหน้าที่ตัดบัตรผิด เมื่อวานนี้ที่ไหนที่ที่จังหวัด อะไรนะน่านหรืออะไรใช่ไหมเออไป ฉีกบัตรผิดตั้ง ยี่สิบสามสิบ ใบอย่างเงี้ยมันก็จะมีเคสแบบนี้คือพอพรรคส้มแพ้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูจะมีปัญหาไปหมดเลย นะครับอืม
อืม